น้ำมันหมด ข้างหน้าปั๊มแก๊ส รถไม่ได้เติมแก๊ส เติมน้ำมัน โธ่ให้ตายสิ จูงมา 2 กิโลนึกว่าปั๊มน้ำมันที่ไหนปั๊มแก๊สว่าระ โอ้ งานเข้าแต่เช้าเลย ก็จูงมาเรื่อยๆนะครับผม พอดีเจอผู้ใหญ่ใจดีเขาถามว่ารถเป็นอะไร เราจะบอกว่ารถเป็นเครื่องบินเนาะ กลัวเขาบอกว่าเออ จูงไปเถอะมึง อ่ะหยอกหยอกหยอก พอดีรถน้ำมันหมดครับ เราก็จูงไปสักพัก พอดีพี่เขาขี่รถตามหลังมานะครับผม ถามว่ามีเงินไหม เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำมันมาให้ ผมก็มี 60 บาทก็ให้แกไป ก็นั่งรอแกสักพักนะครับผม เปิดถังน้ำมันรอ เปิดเพื่อ โอเคนะครับผม ตอนนี้แกก็มาแล้วนะครับผม นี่เลย
45 บาท
ครับ อ่ะ มีตังค์ทอนด้วย โอ้ น่ะ โอ้ย
ซอยเด้อ
มา ขอบคุณครับผม
បើសិនតែខាងនោះទៅណាឡៃណោះ
ถ้าแต่เวียนดะคล้ายแถวไตร ก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผม น้ำใจคนไทยครับผม โอเค ได้แล้ว เติมน้ำมัน ไปกันต่อนะครับผม ลุยงานเช้านี้นะครับผม วันนี้ก็ไปสายเหมือนเดิม ก็อาการรถแต่ละวันนะครับผม เบรกสะบัด คลัตช์เสีย เกียร์หลุด เครื่องสะดุด เพลาหัก สลักหาย หัวเทียนห่าง ยางแฟบ แหนบตาย ไฟไม่จ่าย ไดไม่ชาร์จ สตาร์ทพัง กระจังหน้าหล่น บางคนรางไม่มี คัสซีคด มดกัดยางอะไหล่นะครับผม โอ้ แต่ละวัน